ว้าว สวัสดีค่ะพบกับเรา TRC สาขาชลบุรีนะคะ อันนี้ก็ต่อจากคลิปที่ไลฟ์สดไปเมื่อช่วงบ่ายนะคะ อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับไฟหน้า Benz W204 นะคะ ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะเวอร์ชัน V2.2 ค่ะ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าเปิดไฟหรี่และเปิดไฟหน้าแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ลูกค้าจะได้หลอดสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นหลอดซีนอนนะคะ ซึ่งมากับตัวโคมเลยนะคะ ราคาอยู่ที่คู่ละ 14,900 บาท ไม่รวมค่าติดตั้งนะคะ อันนี้เปิดไฟเลี้ยว อันนี้ตอนไฟที่ยังไม่ได้เปิดไฟหน้าเนาะ ในลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวให้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวนะตรงนี้ ตัวนี้เขาจะมีไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่ของเขาจะอยู่ตรงนี้ นะคะ เส้นนี้นะคะเป็นไฟหรี่ แล้วก็ ไฟสูงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนโปรเจคเตอร์ตรงนี้เป็นไฟต่ำนะคะ อันนี้จะมีหลอดซีนอนให้ด้วยนะคะ เป็นแสงสีขาวให้เลยนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวก็เป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ถูกกฎหมายเนาะ แล้วก็ไฟหรี่เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีลูกแก้วโปรเจคเตอร์ตรงนี้เป็นแสงสีขาวนะคะ เป็นหลอดซีนอนมาให้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่คู่ละ 14,900 บาทนะคะสำหรับไฟหน้าตัวนี้นะ Benz W204 นะคะ อะไรอยู่ เปิดไฟให้หน่อย นี่เปิดไฟหรี่นะคะ เปิดไฟหน้า เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหน้าแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ร้อยนะคะ ตัวนี้เขาเป็นหลอดซีนอนนะคะ โอ้ ไม่กลัวรถเขาเป็นรอยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แดดส่องนิดนึงนะอ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ อะไรนะ พี่ชาติถ่ายรูปสิ ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูป ถ่ายเอง เรียบร้อยแล้วมันจะสำหรับไฟหน้า Benz W204 นะคะ อันนี้มองไฟออกมาเลยว่าสีอะไร ให้ดูนะคะ อันนี้ลูกค้าเปิดไฟหน้านะคะ แล้วก็เปิดไฟหรี่ ไฟหรี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือไฟหน้านะ เป็นลูก เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับหลอดซีนอนเลยนะ มีชุดซีนอนให้นะคะ แล้วก็นี่ไฟเลี้ยวนะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็สวยมากๆนะคะ ใส่แล้วก็ดู ดูดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ลูกค้ามาจากกทมกันเลยเนาะขับรถมาเลยนะคะ ขับรถมาใส่ที่ชลบุรีนะจ๊ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟหน้าเบนซ์นะคะ W204 นะจ๊ะ มองเห็นหรือเปล่าแดดส่องเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ของแต่งรุ่นอื่นก็สอบถามทาง inbox กันเข้ามาได้เลยหน้าแฟนเพจนะคะ ก็วันนี้จบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ